โจทย์เรื่อง Vector ค่ะ Vector คือปริมาณใดๆก็ตามที่มีทั้งขนาดและทิศทางนะคะ โจทย์ประเภทนี้เนี่ยเราสามารถทำได้ทั้งการรวม Vector ย่อยๆให้กลายเป็น Vector ลับหนึ่งอัน หรือเราจะแยก Vector หนึ่ง Vector นะคะออกเป็น Vector องค์ประกอบหลายๆ Vector ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ อย่างในโจทย์ข้อนี้นะคะเขาให้ Vector R มามีขนาด แปดร้อย นิวตันค่ะ Vector ตัวนี้คือแรงนะ กระทำดังรูปค่ะ ต้องการให้เราหาองค์ประกอบของแรงนี้ที่อยู่ในแนวแกน A และแกน B ค่ะ นั่นหมายความว่า Vector ย่อยที่เราแยกออกมาอยู่ในแนวแกน A และแกน B ค่ะ จะต้องมีขนาดเท่ากับ Vector ลับก็คือ R แปดร้อย นิวตันนะคะ อ่ะ Vector ที่โจทย์ต้องการให้เราแยกออกมาก็จะอยู่ในแนวนี้ มุมนี้คือ สามสิบ องศาเนาะ มุมนี้คือ หนึ่งร้อยสิบ ค่ะ เราสังเกตว่าตรงนี้เป็นเส้นตรง เพราะฉะนั้นค่ะ มุมที่เราไม่รู้พี่ใส่เป็นเซตาค่ะ มุมรวมของเส้นตรงคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาใช่ไหมคะ เส้นตรงเส้นนี้ประกอบด้วยเซตาบวก สามสิบ องศา บวก หนึ่งร้อยสิบ องศาค่ะ ตรงนี้รวมกันได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ เราก็จะได้ว่าเซตาที่เราไม่ทราบอะค่ะ มีค่าเป็น สี่สิบ องศา พี่ขออนุญาตลบนะ เส้นนี้ค่ะกับเส้นนี้ขนานกัน เพราะฉะนั้นสองมุมนี้เป็นมุมแย้งมีขนาดเท่ากันค่ะ สังเกตสามเหลี่ยมรูปนี้ค่ะ มุมภายในสามเหลี่ยมรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ ซึ่งภายในสามเหลี่ยมของเราก็ประกอบไปด้วย สามสิบ องศา สี่สิบ องศา แล้วก็มุมที่เราไม่ทราบนะคะ ใส่เป็นเซตาไว้ก่อน ตรงนี้รวมกันได้ เจ็ดสิบ ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะทราบว่าเซตามีค่าเป็น หนึ่งร้อยสิบ องศานั่นเองนะ จากนั้นค่ะ รูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานค่ะ มุมที่อยู่ตรงข้ามกันจะมีขนาดเท่ากันค่ะ มุมนี้ก็เป็น สี่สิบ องศาด้วย และสองมุมนี้นะคะ อยู่ตรงข้ามกันก็จะมีขนาดเท่ากัน สมบัติของ Vector ค่ะ เราสามารถย้ายตำแหน่งของ Vector โดยการเลื่อน Vector มาเขียนต่อกันได้นะ พี่ขอเอา Vector มาเขียนค่ะ Vector A และ Vector B เป็นองค์ประกอบของ Vector แปดร้อย นิวตันถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าพี่เขียนรวมกันแบบกราฟิกนะคะ ก็คือเอาหางของ Vector B เนี่ยมาต่อหัวของ Vector A ค่ะ ก็จะต้องได้ Vector ลัพธ์เป็นแรงขนาด แปดร้อย นิวตันด้วย มุมนี้ค่ะ คือตรงนี้ สามสิบ องศา มุมนี้คือ สี่สิบ มุมนี้คือ หนึ่งร้อยสิบ องศานั่นเองนะคะ ในการแก้โจทย์เรื่อง Vector สามารถเลือกใช้วิธีได้หลากหลายนะคะ พี่ขอเลือก sine law มาใช้นะ Vector A ค่ะ อยู่ตรงนี้เนาะ มุมที่ตรงข้ามด้านคือ หนึ่งร้อยสิบ องศา B ค่ะ มุมตรงข้ามคือ สามสิบ ระวังดูมุมให้ดีๆนะคะ ว่ามุมตรงข้ามคือมุมไหน จากนั้นค่ะ เราจะจับคู่ค่ะ ระวังเรื่องการแสดงวิธีทำด้วยนะคะ น้องๆต้องเขียนบรรทัดนี้ด้วยนะว่าการแก้โจทย์ของเรามีที่มาจากอะไรนะ เนื่องจาก A ของเราเป็นปริมาณ Vector ค่ะ ดังนั้นเราจะต้องบอกทิศทางด้วย การบอกทิศทางในเรื่อง Vector เราจะบอกเป็นมุมนะคะ โดยจะอ้างอิงจากแกน x ต่อไปค่ะอยากหา B เราจะจับคู่นี้ แก้สมการค่ะ แสดงวิธีทำให้ละเอียดนะ เซตา B ค่ะมีขนาดเป็นลบหนึ่งร้อยสิบองศา เซตาค่ะเกิดจากการอ้างอิงจากแกน x นะคะโดยถ้าเรานับองศาทวนเข็มนาฬิกาจะแทนด้วยเครื่องหมายบวกค่ะแต่ถ้าเรานับองศาแบบตามเข็มนาฬิกาจะถูกแทนด้วยเครื่องหมายลบนะคะ สรุปคำตอบ เพื่อความชัดเจนนะวงเล็บไปด้วยก็ได้นะคะว่าองศาที่ว่าเทียบกับแกนไหน พี่แถมวิธีตรวจสอบค่ะว่าคำตอบที่เราคิดมาถูกต้องหรือเปล่า อย่างที่กล่าวไว้ค่ะว่าปริมาณ Vector สามารถใช้วิธีแก้ปัญหาได้หลากหลายวิธีค่ะคำตอบเมื่อสักครู่เราหามาจาก sine law ใช่ไหมคะ ดังนั้นพี่จะใช้อีกวิธีหนึ่งค่ะ เพื่อเช็คว่าคำตอบนั้นน่ะถูกต้องหรือเปล่า พี่ขอเลือกใช้ law of cosine ค่ะ สังเกต Vector ของเรานะคะ สามารถเขียนเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานได้นะ Law of cosine ค่ะ มีสูตรว่า Vector ลัพธ์ค่ะ มีค่าเท่ากับ root a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองบวก สอง เอ บี cos alpha โดย alpha ตัวนี้นะคะ หมายถึงมุมระหว่าง Vector เอ และ Vector บี นั่นเอง ดูจากรูปก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา พี่ขอโน้ตไว้ตรงนี้นะกันพลาด Vector ลัพธ์ของเราค่ะ ก็คือ Vector แปดร้อย นิวตัน A ที่เราคำนวณมาได้ค่ะ B ที่เราคำนวณมา มันเลยรูทนะพี่คิดเพิ่มทีหลังนะคะ ถ้าค่า A และค่า B ที่เราหามาถูกต้องค่ะ ทางซ้ายและทางขวาของสมการจะต้องมีค่าเท่ากัน ก็คือทั้งหมดเนี่ยกดเครื่องคิดเลขออกมาแล้วจะต้องได้แปดร้อยนิวตันด้วย ซึ่งที่นี้เนี่ยมันเท่ากันพอดีเป๊ะเลยนะ แสดงว่า A และ B ของเราถูกต้องแล้วค่ะ